จริงๆตอนแรกผมขายตอนเช้าขายกาแฟด้วยนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนขายโกโก้ตอนแถมตอนดึกๆเนี่ยไปร้องเพลงด้วย แต่ว่าไปมาพอทำโกโก้มันคนสนใจเยอะก็เลยคิดว่าเอ้ยเจ้าโกโก้ออกมาขายแค่นั้นเองมันก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้นก็เป็นโกโก้อย่างเดียวเลยไม่คิดจะทำอื่นเลยเมนูแรกครับที่ผมเสนอไปก็เป็นเมนูละอ่อนครับเมนูละอ่อนก็ตรงตัวครับละอ่อนละอ่อนหน้าละอ่อนละอ่อนอย่างเงี้ยครับโกโก้ก็น้อยๆหน่อยส่วนก็จะเป็นนมเยอะกว่าครับ ก็จะนมเยอะหน่อยครับวันนี้ นี่ครับก็จะเสร็จแล้วสำหรับตัวละอ่อนครับ ถ้าแบบพูดถึงเอกลักษณ์ของเราที่แบบชัดเจนแล้วคนจะจำได้แล้วคือหน้าของไอ้ต้นเนี่ยครับจริงๆตอนที่ผมทำอะครับก็คือด้วยความที่ผมเป็นคนกวนๆอยู่แล้วคนทะเลนทะเลนอยู่แล้วครับแล้วเราได้ชื่อร้านมาก่อนตอนแรกผมได้ชื่อร้านมาก่อนจะเป็นโกโก้ร้านไอ้ต้นเราก็เลยว่า ชื่อร้านมันมาเป็นโกโก้ร้านไอ้ต้นแล้วอย่างเงี้ยจะทำไงให้มันแบบยิ่งขยายความชื่อร้านเข้าไปอีกก็เลยใส่หน้าเด็กเข้าไปอะไรเงี้ยใช่เป็นผมตอนเด็กๆเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะกวนประสาทดีก็น่าจะสำเร็จตรงนี้อยู่ครับว่ามันกวนโดนใจคนดีครับ ก็คอนเซ็ปต์ผมจริงๆที่ผมคิดไว้เลยครับถ้าผมแบบอาจจะเป็นคนแบบ กวนๆอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าถ้าผมเปิดร้านธรรมดาได้แบบว่าตั้งโต๊ะธรรมดาเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วขายของผมอาจจะไม่ทำอย่างเงี้ยถ้าจะเล่าย้อนไปก็คือยาวเลยแบบผมไปเจอร้านนึงมาชื่อร้านว่าอร่อยอะไรเงี้ยผมก็เลยเกิดความสงสัยว่าเขาขายอะไรอร่อยอย่างเงี้ยก็เลยจำเป็นโจทย์ว่าถ้าเกิดผมเปิดร้านของผมเนี่ยต้องเกิดโจทย์อย่างนั้นให้กับลูกค้าได้แล้วมันก็ค่อนข้างจะ success ตรงนี้ว่าลูกค้าคิดเหมือนที่ผมคิดเหมือนกันว่าไอเด็กนี้เป็นใครอะไรครับลูกค้าขับผ่านไปมาเขาจะถามว่าเฮ้ยร้านอะไรอย่างเงี้ยแรกๆเขายังวันแรกยังไม่ได้ซื้อเขาจะบอกเฮ้ยไอเด็กคนนี้เป็นใครมาเรารูปตัวเองมาตั้งหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ feedback ค่อนข้างจะตลกนิดนึงครับแต่จริงๆผมหวังไว้แล้วว่าลูกค้าต้องแบบต้องเอ๊ะแล้วแบบกลับไปคิดได้ว่าเอ้ยรูปนี้มันคือใคร